พ่อเลี้ยงเจ้าวันนี้มีตู้ทีวีโปรดีๆงามๆก็เจ้า
ตรงนี้เลยครับ วันนี้นะฮะ ผมนะฮะได้บอกขึ้นสลาเนี่ยขึ้นงานตู้ทีวีแคปซูล เอามานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับในช่วงเดือนแห่งความรักนี่นะฮะเขาจะมีโปรโมชั่นดีๆให้สำหรับลูกค้านะครับผู้น่าฮักทุกท่านที่อุดหนุนเขามาตลอดนะฮะหรือว่าลูกค้าใหม่นะฮะเขาจัดให้นะครับด้านหลังนี่นะครับเป็นงานไม้สักเกานะครับตัวนี้เป็นตู้ทีวีแคปซูลนะครับตีเขาจะมานำเสนอให้ลูกค้าวันนี้นะครับฟังให้จบนะฮะ ได้ราคาบ่แป้งแน่นอนนะครับสำหรับสองใบนี้นะครับลูกค้าท่านไหนกำลังมองดูนะครับเดี๋ยวเราทำโปรโมชั่นให้ ได้นะครับผมวันนี้นะฮะตู้ทีวีนะครับลึกห้าสิบยาวสองเมตรสูงหกสิบเซนติเมตรนะครับอันนี้เขาห้องว่าตู้ทีวีแคปซูล ลิ้นชักพื้นที่ใช้สอยนะครับลิ้นชักจะมีอยู่แปด แปดลิ้นชักนะครับมีอยู่แปดลิ้นชักนะฮะตัวนี้เป็นงานไม้เก่าถือว่าเป็นไม้ที่มีคุณภาพนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับเอามาสร้างฮะเอามาทำตู้ทีวีนะครับงานเนี่ยจะออกสีเข้มๆจะออกสีน้ำตาลไม่ไหม้น้อยนะครับก็สวยงามนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนตีต้องการ นะฮะตู้ทีวีโมเดิร์นนะครับ ห้องนอนห้องทีวีห้อง living room อย่างคาดเนี่ยนะฮะสามารถทักแชททักไลน์มาได้นะครับตัวนี้จากราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทวันนี้นะครับเราจัดโปรพิเศษให้คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ช้าหมดอดแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีตู้ทีวีนี้นะครับเพียงห้าใบเท่านั้นนะฮะทักแชททักไลน์มาได้นะครับเพจศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ผู้ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครบวงจรครับผม